ค่ะ hi hi.
Girl.
อะไรนะจียอน
Yeah, she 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 I mean he he likes every girl.
Every girl.
오.
Just girl, just girl, it's okay, no men, just girl.
ฮะเหรอ
Love everybody girl, no men.
어, เจ้าชู้
เหรอ
ฮะอะไรอะไรจีอะไร
ฮะ
อะไรอะไรจียอนอะไร
เปล่า
อะไรจ้าจียอน
เปล่าเปล่า
อะไรจ้าจียอนตกใจอะไรจ้า
มึงโสดอีกแล้วเหรอ
ใช่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ
เดี๋ยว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 ไว้คุยกันเองดีกว่า
อ่า
ไว้คุยกันเองไว้คุยกันเองไว้คุยกันเองดีกว่า
อ๋อ
อุ้ยมึงก็ขยันพิมพ์นะไอ้เหี้ยขยันพิมพ์จังเลยคนอื่น
เหรอ 고맙습니다.
ไม่เย็ดฮะโอเค